นะจ้าแกง ฉู่ฉี่ปลาช่อนอุ้ย สามใส่น้ำเยอะ <laughs> เอ็ดเยอะไปกินไม่กินเองน้ำเนี่ย ฉู่ฉี่ปลาช่อนจ้า ฉู่ชีปลาช่อนลูกสาวแกงเมื่อกี้นี่ ปลาช่อนน่าจะ ตัว หรือสองตัวเห็นทำสองตัวโปกๆนั่นหัว ไม่รู้เครื่องไหนไส้ไปอยู่ตรงไหน เราเป็นผีกระสือเราชอบกินไส้ด้วยสิ กินกระเพาะ ปลาช่อนน้ำมันจมมาแล้วมันจะเป็นชูชีหรือเป็นอะไรเอาละเป็นอะไรก็เอา น้ำเยอะไปหน่อยเอาไว้ยำข้าวกิน เอาไว้คลุกข้าวกินเราก็กินแต่น้ำแกงได้ เนื้อก็ไม่อยากกิน ตรงนี้ใช่กระเพาะปะ ไม่รู้จะตักตรงไหน ไม่รู้จะตักตรงไหนให้ดู พุงเห็นพุงแล้ว เห็นพุงแล้วท่ออยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ฉู่ชีใบยอแกงใบยอ ใส่ใบยอใส่กระชายด้วยใส่ใบยอด้วย น่าจะอร่อยนะลูกสาวแกงเมื่อกี้นี่ แกงเมื่อกี้นี่เอง ประมาณบ่ายๆแกงบ่ายๆนี่นอนหลับแล้ว นี่หลับแล้ว ถ่ายทั้งหม้อบ้านนี้นิยมถ่ายทั้งหม้อ ไม่ตักใส่ถ้วย ไม่ตักใส่ถ้วยเลยเอาทั้งหม้อนี่แหละทั้งหม้อทั้งหม้อเลย ตรงนั้นอะไรตรงนั้นพุงท้องพุงอะไรก็ไม่รู้ ใส่ที่มันย่องเลย มะพร้าวลูกใหญ่ น่าจะมันน่าดูเลยอุ้ย แกงฉู่ชี ปลาช่อน ไม่ได้ต้มไม่ได้ต้มยำ ได้มาสองสามตัวในสระ ในสระได้มาสองสามตัว ไม่ใช่กินทุบหัวนะเนี่ยกินที่มันตาย คนทำก็ทุบหัวไม่เป็นคนทำก็ทุบหัวไม่เป็นใส่ปลาตายถึงจะกิน ปลาเริ่มตายก็กินนะกินแบบนี้ทุบหัวไม่เป็น แกงปลา ฉู่ชีปลาช่อนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะสวัสดีจ้า